ชุดนี้เป็นไงบ้างครับพี่โม่ง
สุดยอดครับ ใช้ฉีดทับอ้อยดีที่สุดเลยครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่อำเภอสวนผึ้งนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้เราจะพามาดูแปลงอ้อยนะครับที่ได้ใช้ชุดเสือซูก้าไปแล้วนะครับจะมีเปรียบเทียบด้วยระหว่าง ใช้ฉีดไปแล้ว1อาทิตย์นะครับแล้วก็ฉีดไปแล้ว 2เดือนนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูกันนะครับแล้วก็จะไปเจอกับเจ้าของแปลงด้วยนะครับไปดูกันเลยเอาครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ
อืม เดือน เดือน ผมประมวลคงสังครับ
ประมวลโกประมวลคงสั่งนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสวนผึ้ง
ครับ ครับราชบุรี
นะครับจังหวัดราชบุรีนะครับผม
ครับ ครับ
วันนี้นะครับเราก็จะพามาดูแปลงอ้อยนะครับที่เราได้ทำการฉีดชุด เสือซูก้าไปนะครับว่าโกฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวฝากโกแนะนำ
ครับ ครับผม ก็ นี่ก็ใช้โกแม็ก ก็ฉีดประมาณอันนี้ประมาณ1 อาทิตย์ นะครับก็หญ้าตายดี ครับผม แล้วข้อดีของมันก็คือ อ้อยจะไม่โทรมนะครับเพราะว่ามันฉีดทับอ้อยได้เลย ตัวนี้
หลักๆหญ้าอะไรเยอะครับโกในแปลงของโกนี่
ก็เป็นพวกปลาควายแล้วก็ใบเนี่ยใบแหลมเนี่ย ส่วนใหญ่เลย
เป็นหญ้าใบแหลมนะครับส่วนใหญ่หลักๆก็เป็นปลาควายใบแหลมนะครับพวกนี้ก็จะตายทั้งหมดนะครับ
อืมใบแหลมปลาควาย อ่า ครับ
แล้วก็ปลอดภัย
ตายดี